มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาแล้วมาแล้ว ภาระและหน้าที่ทุกวันวันนี้สปัสสลิ อันนี้สปัสสลิกับสเต็กหมู หอมหมักหอมโรสมารี โรสมารินสเต็กหมูกับผัดพริกหวาน อันนี้ผัก พรุ่งนี้พี่จะปิ้ง แล้วก็มีผัก อันนี้ก็จะลวกผักลวกก่อนค่อยเอานำมาย่างนะคะ แครอท นี่ก็จะกินกับผักลวกอันนี้ผักอันนี้มันเหลือจาก จะลวกผัก แล้วก็ทำอันนี้ ใส่เนยลงไปนิดนึงใส่เนยลงไปนิดนึง ไปเอาสเต็กลงนะคะ สำหรับ อันนี้น้ำเดือดผุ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 ดอันนี้วิธีทำ เหยาะน้ำมันลงไป น้ำเดือดเดือด1 ช้อนชาถึงจะเอาเส้นสปาเกตตี้ลงมันถึงไม่เกาะกันนะคะมันถึงมันจะ วาววาวมันไม่เกาะกัน7 นาทีต้มให้น้ำเดือดเดือดเห็นไหมเดือดผุดผุด เทลงไปน้ำเดือดเดือดก่อนนะคะ7 นาทีเพราะว่าเขาเส้นเล็กมาก นะคะใส่น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็คน คนให้เข้ากันนะคะคน คนก่อนนะคะ อ้าวคนให้ ไม่ให้มันติดกันนะคะคน คนคนคน ปิดฝา ปิดฝารอให้7 นาทีก็รินน้ำออกเลยนะคะ ทานกับผัก อันนี้ก็จะกระทะในกระทะวิวีก็จะเอาสเต็กรอให้ ปิดให้ ไฟร้อนก่อนค่อยเอาสเต็กลงนะคะ พริกหวานถ้าอยากใส่อีกก็ย่างย่างหั่น หั่นเป็นชิ้นๆนะคะย่างใส่กระทะนี่ค่ะกับผัก หอมหอม อันนี้หมัก2 ชิ้นค่ะ สเต็กเนื้อหมู โอ้ย หมักวิธีหมักสเต็กให้นุ่มนะคะเราก็ต้องนี่อันนี้ ไม่ใช่น้ำมันอันนี้เหยาะน้ำมันหอยลงไปนะคะวิธีเหมือน ที่เขาเนื้อย่างเกาหลีนะเขาจะเหยาะน้ำมันหอยอันนี้ พริกไทยดำ ใส่ผงหมัก แค่นี้จบค่ะ หมักไว้แล้ว2 ชั่วโมงนี้เอาออกมาเลย นี่นะคะไปเลยเดี๋ยว ครอทนี่ไปลวกก่อนเอาแครอทไปลวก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 ค่อยเอาลงมาใส่ ลวกก่อนค่อยเอาจาก อันนี้กระทะ <laughs> กระทะนี้ก็คือ รอให้เนยละลายก่อนแล้วค่อย จวดจาดฟาดบึ้มนะคะจวดจาดฟาดบึ้ม แล้วก็จะคน ตั้งนาฬิกาไว้นะคะยังไม่7 นาทีคน เหยาะ เคล็ดลับเห็นไหมที่เห็นเหยาะน้ำมันลง เทคนิคง่ายๆในการต้มเส้นสปาเกตตี้ต้มมันมักกะโรนีต้มอะไรก็ช่าง เคล็ดลับแต่ไม่ลับเหยาะน้ำมันพืชลงไปนิดหนึ่ง1 ช้อนชา นะคะ แล้วก็เราค่อยอันนี้ ไฟเดือดๆเราค่อยเอาสเต็กลงย่างเลยนะคะ สเต็กพริกหวานค่ะพริกหวานถ้าไม่พอก็หั่น ไปเรื่อยๆนี่ หั่นพริกหวานพริกหวานหวานกรอบกรอบพริกหวาน เปปเปอโรนีเปปเปอโรนี นะคะ น่าทานไหมสเต็ก โรสมารีต้นใหญ่ใหญ่ที่บ้าน Vivi ปลูก ตอนนี้โรสมารีหนาวก็กรอบกรอบ <laughs> ไปเลย let's go.